ผู้หญิงคนนี้หายตัวไปหลังจากที่เขาว่ายน้ำเข้าถ้ำนี้เป็นเวลา 3 ปี แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนะจะทำให้ทุกคนถึงกับต้องช็อก part 2จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งพ่อแม่ของเธอ ซึ่งพบว่าเธออยู่ในป่าลึกนั้นก็ตัวสั่นแล้วก็มีสาหร่ายเต็มตัวพร้อมกับสัญลักษณ์แปลกๆอยู่บริเวณตัวเธอ ลักษณะของเธอเหมือนคนขาดสารอาหารและดวงตาของเธอก็กว้างผิดปกติครับ เหมือนเธอต้องพบเรื่องแปลกๆที่น่ากลัวมากๆ เรื่องของจิตใจและความรู้สึกของเธอนั้นเปลี่ยนไปเลยครับ ซึ่งอยู่วันหนึ่งนะครับ เธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง เธอเล่าว่าเมื่อเธอเข้าไปในถ้ำนั้นมันก็ลึกขึ้นก็แคบขึ้นครับ จนกระทั่งเธอตกลงไปในอุโมงค์ใต้น้ำอีกทีหนึ่งแต่เมื่อเธอโผล่ขึ้นมาเธอกลับไม่ได้อยู่ในมหาสมุทรอีกต่อไปครับ แต่เธอกลับอยู่บนห้องที่กว้างครับ ในนั้นมีที่พืชเรืองแสงก็สัญลักษณ์แปลกๆเต็มผนังเลยครับ สัญลักษณ์ที่เต้นเป็นจังหวะเหมือนยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเธอเล่าต่อว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นคนเดียวแต่เหมือนมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่แขนยาวขายาว ไม่มีใบหน้าแล้วก็มีลักษณะเหมือนหินปูนที่เปียกๆ ซึ่งพวกเขาพูดไม่ได้นะครับ แต่สามารถสื่อทางความคิดของเธอได้เลย เธอบอกว่าเป็นอารยธรรมที่ฝังอยู่ใต้มหาสมุทรครับ ซึ่งเธอก็พยายามหนีหลายครั้งนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จ และเวลาที่เธออยู่ในถ้ำนั้นเธอบอกว่าไม่ได้นานไม่ได้เหมือนกับโลกของมนุษย์ครับ ซึ่ง1วันของเธอก็เท่ากับประมาณ 3 ปี แต่แล้วในที่สุดพวกเขาก็ปล่อยเธอกลับออกมาครับ แต่หลังจากที่เธอเล่าเรื่องนั้นเธอก็หายตัวไปจากโรงพยาบาลเลย แล้วก็ไม่มีใครสามารถสรุปเรื่องนี้ได้ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าโจเลียไปไหนครับ ทุกคนที่เห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยครับ